เราก็ประกบกัน2อันเลยนะคะ เพื่อที่ให้เขาเป็นกลมๆกลมๆกลมๆจะเป็นไหมเอ่ย นี่ได้อีกหนึ่งช่อแล้วค่ะ ปึ๊บ ห้อย เดี๋ยวให้ดูสับปะรดสีที่จัดเอาไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ที่จัดเอาไว้ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ไม่เห็น นี่ค่ะ เดี๋ยวนะพาลงไปดูค่ะ โอ้ยโอ้ย โทรศัพท์พี่แสงพังแน่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ที่จัดเสร็จแล้วนะคะ ที่ทำเอาไว้อะค่ะ ก็เลิกจัดเสร็จหมดแล้วค่ะ ตรงเนี้ย นะคะ จัดเสร็จแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นะคะ ค่ะ เพื่อนๆดูสับปะรดสีข้างบ้านนะคะ เริ่มมืดแล้ว นี่ค่ะ มาทำต่อ ไม่มีบัตรสวัสดิการหรือคะ ไม่มี ไม่มี แต่ทำ ไปลงไอ้นี่ไว้ ดิจิตอลอะไรเนี่ย ที่เขาบอกว่าได้หลังจาก กรอกเสร็จแล้วนะ เพิ่งกรอกเมื่อวานนี้แหละ นั่งกรอกเมื่อวานนี้ว่าง ก็ได้ทำนะคะ ยืนยันตัวตนเนาะ ไปกรอกไป บัตรประชาชนค่ะ ถ้ามันได้ก็ดี
แต่ป้าไปรู้ว่าไอ้รื้อตรงนั้น ไม่รู้ไปไหนไปเนี่ย
มันผุแหละที่เอามาจากเมื่อวานเนี้ย
ป้าซื้อมาใหม่เนี่ยป้ายังไม่ได้รื้อตรงนั้นเลย
อืม
เพราะว่ามันตลก
เดี๋ยวใส่ตรงนี้หน่อยนึง
เอาตรงนี้ที่จับ ป้ารื้อไม่ให้หมด นี่ก็เกือบหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมลูก
ฮะ
หมดแล้วใช่ไหม
ยัง <laughs> มัวแต่เมาส์มอยด้วยเลยไม่ได้
ใช่ไม่ใช่ แต่ป้ารื้อไม่ให้เสร็จเลย
นี่ค่ะ
ต้นมันออกมาหมดแล้ว
เอาหมดแล้วใช่ไหมป้าสวยไหม นี่ นี่
สวยมาก
สวยไหมคะ
ค่ะนี่ฟูโก้ดอกมันจะเป็นสีแดงนะลูกนะ
สีม่วงป้าสีม่วง
ไม่ไอ้เนี่ยสีแดงลูก
เหรอ
ถ้าบอกว่า โอเคเนี่ยมันจะเป็นสีม่วง
อ่า
สีม่วงขาว เดี๋ยวเวลามันออกดอกป้าจะถ่ายไปให้ดู
หนูก็มาถ่ายเองสิ
ไปให้แต่ป้าจะเอา ตัวที่เขาเนี่ยส่งไปให้ หมายถึงว่าตัวต้นเขาอะที่ป้าซื้อเข้ามา
อ๋อป้ายังเก็บรูปไว้เหรอ
เมดี น่าจะ
เอส
สีสวยมากเลย ส้ม
นี่ค่ะแกะแล้วมันก็